ครับรูปต่อไปนะครับขอกราบนิมนต์ท่านพระอาจารย์พระครูปลัดสมโภชกวิสโร นะครับเป็นรองประธาน กล่าว สิ่งอันเป็นประโยชน์ กราบนิมนต์ครับ
พระมุนีนาถเจ้าพระองค์ใด ทรงกระทำกรรมอันทำได้ยากยิ่ง ทรงประสบความลำบากตลอดกาลนับประมาณไม่ได้ไม่ด้วยหลายโกฏิกัปก็เพื่อประโยชน์แก่สัตว์โลก ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระมุนีนาถเจ้าผู้ยิ่งด้วยมหากรุณาพระองค์นั้น ขอนอบน้อมซึ่งพระธรรมอันสูงสุดนั้นที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบูชาแล้ว เป็นเครื่องนำสัตว์ผู้เพียบพร้อมด้วยวิชาและจรณะให้ออกจากโลก ขอนอบน้อมหมู่พระสงฆ์ผู้เพียบพร้อมด้วยคุณทั้งหลายมีศีลเป็นต้น ผู้ดำรงอยู่ในมรรคและผลผู้เป็นบุญญาเขตอันยอดเยี่ยม ก็ขอถวายความเคารพพระมหาเถระทั้งหลายที่มีการ พรรษามากกว่าผมนะแล้วก็สวัสดีเพื่อนพระสงฆ์สามเณร ผู้มีศีลเป็นที่รักทุกท่าน เจริญพรญาติโยม ที่ใจดีใจงาม ใจบุญกุศลทุกท่านทุกคน ก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับที่มีโอกาสได้ มา พบปะกันอีก ครั้งหนึ่ง ซึ่งหลายท่านยังสามารถครองเพศ เป็นภิกษุอยู่ได้ ซึ่งความเป็นพระจริงๆเป็นสิ่งที่ รักษาได้ยากพระเจ้าว่าอย่างนั้นนะครับ ซึ่งวันนี้ ผมก็อยากจะ ปรารภในเรื่องของพุทธกิจ ที่พระพุทธเจ้าทรงประทานทรงทำประจำและพุทธกิจส่วน หนึ่งก็คือการให้โอวาท แก่พระสงฆ์ ซึ่งโอวาท ประจำประจำที่พระองค์ได้ให้แก่พระสงฆ์เนี่ย แม้ว่า ท่านทั้งหลายอาจจะเคยได้ยินได้ฟัง ประจำ หลายท่านอาจจะคุ้นเคย แต่ว่ายังไงกันแล้วแต่ มันก็คงจะดีกว่าโอวาทผมอยู่นั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นปีหนึ่งเราเอามาทบทวนสู่กันฟัง ผมว่าก็น่าจะดี เป็น ส่วนที่ย่อๆส่วนอื่นๆก็ให้พระเถระทั้งหลายท่าน ว่าอีกทีหนึ่งกันแล้วกัน นะฮะ ซึ่งพุทธกิจนี้เอ้ยขอโทษครับ โอวาทนี้พระองค์ให้ไว้ก็เพื่อ ประโยชน์ให้พระสงฆ์ทั้งหลายได้อยู่กันด้วยความไม่ประมาท เพราะว่าความความประมาทนี่ จะนำมาแห่งความเสื่อมในทุกๆด้าน แต่ตรงกันข้ามในยะตรงกันข้ามความไม่ประมาทต่างหากที่จะ ทำให้เราทั้งหลายได้อยู่รอดในพุทธศาสนาและได้เจริญรุ่งเรืองในพุทธศาสนาพระองค์ยังบอกว่าความไม่ประมาทเนี่ย เป็นทั้งหมดของศาสนาของพระองค์ นั่นนะครับ ท่านบอกว่าที่พระพุทธเจ้าได้ประทานแก่พระสงฆ์ทุกๆวันเป็นประจำท่านบอกว่า ทุลพันจะมนุสสตังพุทธุปาโทจทุลโภ ทุลภาคณสัมปติ สัทธัมโมปรมทุลโภ ทุลภาสัทธาสัมปติปภชาจะทุลภา ทุลพังสัทธัมมัสสวนังนี่นะครับ ถ้าแปลผิดท่านมหาทั้งหลายก็ ก็ช่วยกันแล้วกันนะครับจะให้ผ่านไป ท่านบอกว่าทุลพันจะมนุสสตังบอกว่าการได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์เนี่ย ท่านบอกว่าแสนยาก ยากไหมครับท่านมหาสมบูรณ์ ยากเนาะโอ้ท่านว่าไว้ตอนแรกๆนี่ ผมอ่านนะฮะ ที่ท่านอุปมาเอา ขี้ฝุ่นไปเอาเล็บไป ช้อนขี้ฝุ่นขึ้นมาแล้วก็บอกว่าภิกษุทั้งหลายไอ้ขี้ฝุ่นปลายเล็บของตถาคตเนี่ยกับมหาปฐพีใหญ่นี่อันไหนมากกว่ากันก็บอกว่า ขี้ฝุ่นปลายเล็บของพระองค์นี่มันนับไม่ได้ประมาณไม่ได้เลยกับมหาปฐพีใหญ่ แล้วก็อุปมากันบอกว่าเหมือนกับ เอา บ่วงอันหนึ่งที่โยนลงในทะเลแล้วเต่าตาบอดร้อยปีจึงจะโผล่ขึ้นครั้งหนึ่งนะ ผมอ่านใหม่ๆผมก็รู้สึกต่อต้านที่พระพุทธเจ้าตัดเกินไปหรือเปล่าทำไมจะยากถึงขนาดนั้น <laughs> แต่ตอนหลังนี่ผมเออมาคิดดูดีๆแล้วเนี่ย นี่แต่ละวันละวันนี่กุศลนี่มันเกิดได้ยากนะไม่ใช่ง่ายใช่ไหมครับง่ายไหมหลวงพ่อลำไย โอ้ยากนะ ยาก แต่ว่าเราก็ได้เกิดอัตภาพมาเป็นมนุษย์นี่มันเพราะกุศลน่ะมันไม่ใช่ได้ด้วยอกุศลน่ะ มันมาคิดดูอีกทีโอ้ ก็สมจริงที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้แล้วแหละเพราะแต่ละวันแต่ละวันนี่ กุศลมันเกิดยากเราเกิดมามนุษย์นี่มันต้องด้วยกำลังของกุศลนะกุศลที่มีกำลัง เนี่ยนะฮะ อันนี้ก็ยากแล้ว แล้วก็ที่สองท่านบอกว่า พุทธุปาโทจทุลโภ การอุบัติขึ้นในโลกของพระพุทธเจ้านี่ก็บอกว่ายากอีก อันนี้ยากยิ่งกว่าเป็นคนยิ่งกว่าเป็นมนุษย์อีกเพราะว่าต้องใช้เวลาในการสร้างบารมีตั้ง อย่างปัญญาธิกะก็ต้องเท่าไหร่ครับสี่อสงไขยแสนกัปว่าอย่างนั้นนี่ใช่ไหมครับก็ไม่ใช่ง่ายแล้ว ถ้าศรัทธาธิกะวิริยาธิกะก็ยิ่ง ทบเข้าไป แล้วก็เรื่องยิ่งห่างไกลเข้าไปใหญ่ นะฮะเพราะฉะนั้น การเป็นมนุษย์ก็ว่ายากแล้วแต่การเป็นพระพุทธเจ้ายิ่งยากยิ่งกว่านั้น นี่นะครับ แต่ว่าพระองค์ก็ได้อุบัติขึ้นในโลกแล้ว แล้วเผอิญเราก็ได้ มาเกิดในช่วงที่พระศาสนาของพระองค์ก็ยังทรงอยู่นี่ ก็ถือว่าเป็นบุญญาลาภของเราอันยิ่งใหญ่แล้วนะครับ ข้อที่สามท่านบอกว่า อะไรล่ะทุลภาขณะสัมปติ ความถึงพร้อมด้วยขณะ นี่ท่านก็บอกว่าหาได้ยากอีก ขณะอะไรขณะที่พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกขณะที่ได้ประเทศที่มีพุทธศาสนา ขณะที่ได้ สัมมาทิฏฐิ ขณะที่มีอวัยวะครบสมบูรณ์พอที่จะรับฟังพระสัทธรรมได้นี่นะครับ นี่พระองค์ก็บอกว่าเป็นของได้ยาก นี่เป็นข้อที่สี่แล้วนะครับ เนี่ยขณะที่จะสมบูรณ์อย่างนี้ ก็ไม่ได้ง่ายแล้ว ได้ยากแต่เราก็ได้ ขณะนี้พระเจ้าอุบัติขึ้นในโลกเราก็ได้แล้ว อยู่ในประเทศที่มีพุทธศาสนาประเทศในที่ก็หมายถึงสถานที่ที่มีพุทธศาสนานี่โอ้เราก็ได้ เนี่ย ได้สัมมาทิฏฐิไหมโอ้ได้อีก แล้วก็ อวัยวะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเราก็สมบูรณ์ฮะไม่บ้าใบบอดหนวกจนเจ็บโง่ก็ถือว่า สุดยอดแล้วสำหรับชีวิตของเรานี่เราก็ได้แล้ว ข้อที่สี่แล้วใช่ไหมครับ ต่อไปข้อที่ห้าเลย สัทธัมโมปรมะทุลโภ พระเสธรรมยิ่งยากยิ่ง การจะได้ฟังพระสัทธรรมเนี่ยพระสัทธรรมที่จะอุบัติขึ้นในโลกนี้ยิ่งยาก เพราะจะต้องมีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกซะก่อน ต้องมีการแสดงธรรมของพระพุทธเจ้าซะก่อนต้องมีพระสงฆ์ รับพระสัทธรรมแล้วก็ สังคายนาศึกษาสืบทอดต่อยอดกันมาจนก็จะถึงเรานี่ ผมผมคิดแล้วผมก็ดีใจนะครับว่า เราอยู่ห่างไกลจากประเทศอินเดียถึงขนาดนี้นะ หลายร้อยหลายพันกิโล แต่เรากลับได้ประโยชน์จากพุทธศาสนาไปเห็นชาวอินเดียพี่น้องชาวอินเดียแล้วน่าสงสารนะครับเขาไปไหว้อะไรต่ออะไรก็ไม่รู้ ทั้งพระจันทร์พระอาทิตย์ทั้งแม่น้ำทั้ง ทั้งวัวทั้งลิงทั้งสารพัดจะไหว้ ไหว้พระพุทธเจ้าของเราเขาก็ไหว้ แล้วก็ไหว้อะไรอีกก็ <laughs> สารพัดนะครับ ไม่มีโอกาสได้รับประโยชน์ในพุทธศาสนาทั้งที่เขา เกิดในประเทศอินเดียเป็นประเทศที่ พระเจ้าอุบัติขึ้นในที่นั้นพระธรรมเคยเจริญรุ่งเรืองที่นั้นพระสงฆ์เคยเจริญรุ่งเรืองที่นั้น แต่เขากลับไม่ได้รับประโยชน์ แต่เราชาวไทยเนี่ยอยู่ห่างไกลแสนไกลเราก็ยังได้รับประโยชน์ในพุทธศาสนาซึ่ง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ คิดแล้วก็ปลื้มใจนะครับว่า พระสัทธรรมเป็นสิ่งที่หาได้ยากนี่ เราก็มีโอกาส มีโอกาสได้ฟัง มีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจ และเราก็มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติตาม ก็ต่อไปท่านบอกว่าทุลภาศรัทธาสัมปติ ความถึงพร้อมด้วยศรัทธา หาได้ยาก ศรัทธาขนาดอย่างเราเราเนี่ย ที่สละเพศฆราวาสสละบ้านสละเรือน สละครอบครัวอันเป็นที่รัก ออกมาบวชอย่างนี้นะครับ โอ้ยากยิ่ง ยากนักหนา ยากไหมครับท่านอาจารย์ ยากนะ โยมเขาหลายคนก็อาจจะบอกว่าก็ไม่เห็นยากอะไรพระทำอะไร บวชก็อยู่ไปวันๆฉันไปวันๆไม่เห็นยากเย็นอะไรนะ หลายคนเขาก็พูดกวนๆอยู่เหมือนกันนะครับ ผมบอกว่าลองมาอยู่เฉยๆดูดิ เออ ลองสักพรรษาดิเมื่อก่อนมีโยมคนหนึ่งนี่แกไม่ค่อยไหว้พระนะครับ แกไม่ค่อยให้ความเคารพพระหรอกครับ อ่าไม่ค่อยให้ความเคารพพระโน แกถือว่าแกได้เรียนอภิธรรมได้ศึกษาพระธรรมวินัยอุ้ยพระไม่ได้ทำอะไรสักหนาแล้ว นี่นะไปมองพระที่ไม่เรียนเขาให้ไม่ปฏิบัติเขาให้เนาะ ที่พระเรียนเรียนปฏิบัติอย่างเราเราไม่ยักมามองเท่าไหร่เนี่ยนะ แล้วข่าวก็ไม่ออกด้วยอย่างนี้ใช่ไหม ที่มีเรื่องมีราวแล้วออกกันดีจังเลยไอ้เรื่องไม่ดีเลยนะที่เรื่องดีๆอย่างนี้ไม่เห็นช่องไหนมาถ่ายกันนักหนาใช่ไหม นี่ช่องไหนถ่ายหรือเปล่านี่หรือจ้างมา ฮะ วิดีโอ ใช่ไหมแต่ไอ้ที่อย่างนั้นไม่ต้องจ้างเรามาเองใช่ไหมฮะ ไม่เชื่อก็ลองขายยาบ้าลองที่เนี่ยที่วัดเนี่ยรับรองมาหลายช่องเลย ใช่ไหมครับแต่ที่เราทำดีๆก็ไม่ออก เพราะฉะนั้นแกก็ไม่มองมองไม่เห็นคุณค่าของพระแกก็ไม่อยากยกมือไหว้ ตอนหลังแกลาแม่บ้านมาบวชซึ่งมีลูกชายกำลังเล็กๆอยู่ โอ้ยกว่าจะออกพรรษาแทบตาย คิดถึงลูกชาย ผมก็เลยแซวว่าคิดถึงลูกชายกับหรือคิดถึงแม่ ของลูกชาย คิดถึงใครมากกว่ากันลองหยั่งใจดูดิ เขาก็บอก ก็ <laughs> ผมก็พูดยาก ใช่ไหมครับ เพราะงั้นต้องลองมาบวชดูครับจะคิดว่าบวชอยู่ง่ายนะฮะ สามเดือนนี่มันยังไม่เท่าไหร่นะยังอยู่สี่เดือนห้าเดือนอยู่ปีสองปีสามปีอยู่นานๆลองดูสิครับ น่าจะรู้รสชาติของการบวชว่ามันขนาดไหน นะครับเพราะมันฝืนธรรมชาติ มันฝืนความรู้สึกอย่างที่ชาวโลกเขาเป็น แต่ไม่ง่ายเพราะความศรัทธาถึงพร้อม ขนาดที่จะ ออกบวชในพุทธศาสนา แล้วก็รักษาพรหมจรรย์และ พยายามจะตั้งใจศึกษาเราเรียนจะรักษาพระศาสนาอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วล่ะครับเป็นเรื่องที่ยากเย็นแสนเข็ญทีเดียว นี่เป็นข้อที่เท่าไหร่แล้วไม่ได้จำนะครับ ต่อไปท่านบอกว่า ปัพพชาจะ ทุลภา การบวชนี่ เป็นของได้แสนยาก ยากไหมมหาเพื่อนชัยการบวชยากไหม ยากไหมการบวช ยากครับ เป็นสัตว์นรกบวชได้ไหม อืมเป็นเปรตก็บวชไม่ได้ อสุรกายก็บวชไม่ได้สัตว์เดรัจฉานก็ไม่ต้องบวช บวชพระเจ้าก็ไม่ยอมอุตส่าห์ปลอม เป็นพญานาคว่ามาบวชก็ยัง ไม่ให้บวชใช่ไหมล่ะ ถ้าเป็นเทวดาบวชได้ไหมเป็นพระพรหมพระพรหมก็บวชไม่ได้ หรือไปเกิดในประเทศที่ไม่มีพุทธศาสนาก็บวชไม่ได้ไปเกิดในป่าในดงที่ศาสนาเข้าไปไม่ถึงก็ไม่มีสิทธิ์บวช แม้เกิดใน ประเทศที่มีพุทธศาสนาแต่ว่า เป็นมิจฉาทิฏฐิซะแล้วก็ไม่มีสิทธิ์บวชอีก ถูกไหมครับ หรือแม้นับถือพุทธศาสนาแต่ศรัทธาไม่มีกำลังจริงๆเลย หมดสิทธิ์บวชครับบวชก็อยู่ไม่นาน แค่สามเดือนนี่ก็หูร้อนแล้วครับ อย่าว่าแต่สามเดือนแล้วครับเจ็ดวันเดี๋ยวนี้ก็ยากแล้ว แค่บวชเจ็ดวันนี่ก็ยัง วันบวชก็วันหนึ่งวันสึกก็วันหนึ่งก็เหลือห้าวัน ห้าวันนี่ก็ยังยาก ที่บ้านผมนะบวชวันเดียวเท่านั้นแหละครับ <laughs> บวชวันเดียวนะครับ มีทั้งหนังมีทั้งล้มวัวเป็นตัวนะครับบวชเสร็จสับเรียบร้อยพอไปวัดมันหงุดหงิดไม่รู้จะอยู่ยังไงครับ เคยทำงานไม่ทำงานไปอยู่วัดเฉยๆไม่รู้จะอยู่ยังไงเข้าบ้านสึกเลยครับ พ่อแม่ร้องไห้เกือบตาย ไปไปมาๆก็ต้องกลับมาไปวัดให้อาจารย์สึกให้ตกลงบวชได้หนึ่งวันครับยากไหมครับการบวช ไม่ใช่ง่ายนะครับ ที่เราบวชได้กันปีสองปีสามปีห้าพรรษาสิบพรรษานี่ ผมบอกตรงๆถ้าผมเห็นพระเถระที่มีพรรษามากกว่าผมเนี่ยไม่ต้องปฏิบัติดีอะไรมากครับขอให้ปาราชิกสี่ยังรักษาอยู่ได้ผมกราบแทบเท้าเลยครับ ผมไม่รังเกียจเลยครับ ไอ้สิกขาบทอื่นๆไม่ต้องพูดถึง ขอให้มีผ้าเหลืองหุ้มแล้วก็ยังปาราชิกสี่ยังเหลืออยู่นี่ผมกราบได้สนิทใจเลยครับทำไมถึงเป็นงั้นมันยากครับ ว่าจะรักษาได้ท่านรักษาอยู่ได้ตั้งตั้งสี่ข้อขนาดนั้นมันน่านับถือขนาดไหนครับ ผมละกราบได้สบายๆผมไม่รังเกียจเลยครับ เนี่ย ผมคิดอย่างนั้น เพราะมันเป็นเรื่องยาก อย่าชื่อว่าง่าย นั่นการบวชเนี่ย ถ้าไม่ถึงพร้อมจริงๆหลายอย่างหลายประการเป็นผู้หญิงก็บวชไม่ได้เป็นกระเทยบางประเภทก็บวชไม่ได้ รวยมากเกินไปก็บวชยาก ใช่ไหม รวยรวยมากเกินไปพ่อแม่ก็ไม่บวชบวชไปไม่มาก็มาตามสึกขนาดอย่างผมก็หลวงตาพจน์เนี่ยก็ยังยากเลยครับ เรียกหลวงตาคงไม่ว่านะครับอาจารย์ <laughs> เพราะอะไรครับ นานไปหรือเปล่าครับ ขนาดผมอย่างนี้ บวชพรรษาเดียวนี่พ่อแม่ชื่นใจครับแต่สองพรรษาสามพรรษาขึ้นไปแล้วก็เอาแล้วเมื่อไหร่จะสึกสักที จะอยู่ไปทำอะไรเสียเวลาทำมาหากินเพื่อนๆเขาสึกไปทำมาหากินเดี๋ยวหากินไม่ทันเขาเอาละยุ่งละ ก็ต้องดันทุลังอยู่นะครับไม่ใช่อยู่ดีๆนะครับต้องดันทุลังอยู่นะ ทนอยู่ ไม่เชื่อฟังคำพ่อแม่นะถ้าเชื่อฟังคำแม่พ่อแม่ผมชิบหายไปแล้ว พ่อแม่จะให้สึกท่าเดียวอย่างท่านอาจารย์วรพจน์นี่ก็เหมือนกันดื้อบวชใช่ไหมครับท่านอาจารย์ ถ้าไม่ดื้อบวชไม่ได้บวชนะครับขอบวชดีๆได้ที่ไหนล่ะครับ เพราะมันต้องพร้อมด้วยหลายอย่าง นี่ ข้อสุดท้ายท่านบอกว่าการฟังธรรมครับ ทุลพังสัทธรรมสวนังการฟังธรรมนี่ยาก ยากขนาดไหนที่ท่าน ว่าไว้ในสูตรนึงบอกว่าอะไรนะที่บอกว่า บางคนฟังธรรมไปก็หลับไปบางคนฟังธรรมไปก็เขี่ยขี้ดินไปบางคนก็เขย่าต้นไม้ไป บางคนก็แหงนดูฟ้าดูอากาศ เพราะเขาเกิดเป็นสัตว์ตามที่ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังมาแล้วนะครับ ผมไม่ต้องว่ามาก แต่คนที่จะฟังพระสัทธรรมด้วยความเคารพก็คือคนที่ คุ้นเคยกับการศึกษาเล่าเรียนเคยเป็นพราหมณ์ ผู้สาธยายมนต์เคยสอนมนต์ เขาจึงสามารถฟังพระธรรมได้เทียบเคียงเหมือนกับยังเทียบเคียงมนต์เขาอย่างนั้นนะเวลาพระเจ้าแสดงธรรมแต่ที่เหลือนอกนั้น ไม่สนใจที่จะฟังธรรมทั้งที่พระพุทธเจ้าแสดงด้วยพระองค์เอง เพราะฉะนั้นพอผมมาศึกษาตรงนี้อ่านสูตรนี้แล้วผมก็เออ แสดงว่าเราทั้งหลายที่มา บวชมาศึกษาเล่าเรียนมาประพฤติพรหมจรรย์อยู่กันได้นานๆอย่างนี้แสดงว่าอัธยาศัยดั้งเดิมของเรานี่มันอัศจรรย์พอสมควรนะครับไม่ใช่ธรรมดานะจึงอยู่ได้ถ้าธรรมดาธรรมดาอยู่ไม่ได้หรอกครับเพราะงั้น โอวาทนี้แหละครับพระพุทธเจ้าได้ ให้แก่พระสงฆ์ประจำประจำผมว่าพระสงฆ์ทั้งหลายท่านจำได้อยู่แล้วครับ แต่พระองค์จะเน้นให้เห็นความสำคัญว่า อย่าประมาท จะอยู่ในพรหมจรรย์นี้ได้ต้องไม่ประมาท พยายามศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจพยายามปฏิบัติทำความพ้นทุกข์ให้โดยเร็ว แต่อย่างเราทั้งหลายจะพ้นทุกข์ไม่พ้นทุกข์ก็ สร้างอัธยาศัยเพื่อความพ้นทุกข์เอาไว้ จะได้เป็นประโยชน์แก่พระศาสนาเป็นประโยชน์แก่ตัวเราเป็นประโยชน์แก่ชาวโลกโดยทั่วไปฉะนั้นผมว่า ก็ปรารภแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ
สาธุสาธุ
<laughs>